ตอนแรกพี่ถามน้องไงว่าอ้าวแล้วศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตรงเนี้ยเหมือนจะศาลหลักเมืองตรงนั้นแม่น้องบอกคนละคนละที่นะ
คนคนละที่ครับ
ไม่ใช่ศาลหลักเมืองนะอันนี้คือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ใช่
ซึ่งเป็นที่เขาเรียกเคารพสักการะบูชาของคนในพื้นที่ตรงนี้
ใช่ครับ
ซึ่งแต่ก่อนตรงนี้เป็นอะไรนะที่หนูบอก
เป็นเป็นทางน้ำครับเขาจะขนส่งอะไรขนส่งสินค้าขึ้นมาแล้วเขาก็จะมากราบสักการะพ่อหลักเมืองก่อน
อ่า อ่า อ๋อ
แล้วก็ไปขายที่ท่าเกวียนครับพี่ใช่
อ่าแต่ก่อนตรงนี้เป็นน้ำหมดเลย
ใช่ครับจะเป็นทางน้ำจะเป็นป่าแสม
อืมแล้วตรงนั้นต้นโพคืออะไร
ต้นโพเขาก็จะอยู่คู่กับศาลมาตั้งตั้งนานแล้วครับยาวยาวนานแล้วครับ
อ๋อต้นโพอยู่กับสระมาตั้งนานแล้วแล้วตรงแล้วตรงศาลนั้นคืออะไรคะข้างๆต้นโพ
อันนี้จะมีศาลพ่อสักคีรีแล้วก็นางตะเคียนครับ
พ่อสักคีรี
ใช่แล้วก็นางตะเคียน
นางตะเคียนอ๋ออยู่คู่กันมากับศาลโอ้แสดงว่าหลายร้อยปีมากนะ
ใช่ ใช่ครับ ที่ฟังฟังมาก็สี่ร้อยปีตั้งแต่เด็กแล้วพี่
โอ
<laughs> ใช่สี่ร้อยปีตั้งแต่เด็ก
้ แสดงว่าเราเป็นคนพื้นที่เหมือนกัน
ใช่ครับเกิดที่นี่
ปกติไม่พี่รู้สึกว่าตอนหลังๆคนมาไหว้เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ครับก็ตามโซเชียลกันมาครับ
อ๋อตามโซเชียลมา
ใช่ใครมาทำมาค้าขายที่นี่เขาก็จะมา ฝากเนื้อฝากตัวเนาะใครใครที่อยู่ต่างจังหวัดตอนกลับเขาก็จะมาไหว้ลาว่าหนูจะกลับบ้านแล้วนะ
เออ อ๋อจะกลับบ้านแล้ว
ใครมาค้าขายที่นี่มาทำงานที่นี่เขาก็จะมาแบบว่าหนูมาขอเปิดทางนะให้นะให้มาอยู่แล้วแบบทำมาค้าขายร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยแหละเหมือนพี่อะมาอยู่ชลบุรีก็มาขอเจ้าพ่อหลักเมืองที่นี่ให้แบบทำธุรกิจค้าขายร่ำรวยก็คือเหมือนว่าเราก็เคารพสักการะ
ใช่
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดชลบุรี